สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามแม่หลุ่ยพี่น้อง แม่หลุ่ยเลขความฝันพี่น้องเพิ่นว่ามันบังเอิญฝัน เลขความฝันกับเลขวันเกิด ตัวเดียวกันพี่น้อง เพิ่นว่างวดนี้มั่นใจว่าสิออกตัวนี้พี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
บ่ผิดแม่หลุยว่าฝันว่าหลานสาวสิแต่งงานใส่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้บ้านเลขที่93 มันออก63
เออ อืม
36 เนาะ
อืม
มากลับหัว
เลขกลับหัว
ก็ยังว่านับดอกไม้ก็ได้หกก็ยังใส่ยังบอกอยู่
ตอนนั้นหนูมาสัมภาษณ์คุณยายดวงว่าเขาเจ้ามาตายใส่เฮียนบ้านเลขที่93มันก็ออก63เด้งวดนั้น
อืม แม่น
เป็นหยังเฮียนหลังนี้มันชอบออกโตปิ้นหัวเนาะ
แม่นว่ามันออกแล้วก็เลยบ่กลับ
ก็ว่าเนาะผู้ใดสิซื้อเนาะคันเลขออกตัวเก่า
โอ้ยเลขตัวเก่าเนาะ
มันนั่น
เลยบ่กลับหัว
แม่นมันออกแล้วเนาะก็เลยบ่เอานำ
แม่นจ้ะกับบ่มักนำเนาะยาเนาะเลขออกไปแล้ว
เออพ่อใหญ่นี่ก็มีแต่35 35พ่อใหญ่สาย
แม่นของพ่อสาย 35
คือเลขมันออกไปแล้วเฮาก็บ่มักนะ
เออ
ถ้าว่าออกไปจัก2-3งวดเนาะกลับมาเอ้ยก็ยังบ่ว่า
เออ
นี่ข้างบนออก 63ล่างออก
บัดนี้ มื้อนั้นนนทยามาลงเอาเลขพ่อใหญ่สายเฮีย
35 จ้ะ
มื้อหนึ่งสองมื้อมาฝันนี่
จ้า
อืม
ฝันว่าเฮียนแม่ยายจ้อยนี่เป็นงาน
มื้อนั้น
เพิ่นเชิญไปเบิดทั้งผัวทั้งเมียพ่อใหญ่นั่นได้กินแต่แม่เพิ่นบ่ให้กินพ่อใหญ่นั่นเพิ่น
จ้ะนี่บ่
แม่จ้อยหลังนี่
กินผู้นี้ หลังนี้ล่ะ
มันเป็นงาน
เออเพิ่นเป็นงานเพิ่นทำบุญลูกเพิ่นทำบุญจักทำบุญอิหยังเขาเจ้าเฮ็ดอันเอาขนมกิน
ในความฝันแม่นบ่จ้ะ
เออมาเฮ็ดน้ำยาไก่พ่อใหญ่นี่
อ๋อ
เจ้าบ่ต้องกินแต่ว่าเจ้าสิได้กินอยู่ข้อยกินก่อนพะนะพ่อใหญ่สายญาติไปกินก่อน
ทำบุญเลี้ยงคน
เออ มาหมดลูกเพิ่นแต่ว่าบ่เห็นแม่ยายจ้อยพ่อใหญ่น้อยดอก
เอาเพิ่นตายแล้วบ่แม่นบ่
อืม
ตายแล้วแต่ว่าในฝันบ่มีเพิ่น
อืม
งวดก่อนเพิ่นฝันว่ามาขอกินข้าวนำอีแดงนั่นเด้
จ้า
งวดนี้เพิ่นฝันว่าได้ไปกินข้าวเฮียนเพิ่น
จ้า
เพิ่นเฮ็ดขนมกินเต็มอยู่คนก็เต็มอยู่
อืม
คนเต็มบ้านเลย
เออมีลูกหลานเพิ่นมาหมดไอ้อ้อยก็มาแต่ว่าบ่เห็นพ่อใหญ่น้อยกับแม่จ้อยมานำเด้ฝันในฝัน
ฝัน
บัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นก็95บัดนี้หมู่โตมาเอาเลขมื้อนี้ก็ครบแม่ก็ครบ59พอดีมื้อนี้
อืมเรียกว่าตรงกันกับความ
เฮ้ยคือว่า
เออ
ฝัน
ฝันคือเลขรถหนูแท้
เออ
หนูฝันว่ารถยางหัวเลขมัน
อืม
059แม่ทะเบียน
เออ
8059ว่าสิซื้อเลขไทยออกลาวสองมื้อแล้วแม่
นั่นล่ะบัดนี้ฝันได้2-3มื้อเลยเด้หมู่
เนี่ยมันออกลาวสอง
เอา
จ้ะจ้ะ
มื้อแล้ว 959
เอา บ่ตาเอาเลขพ่อใหญ่สายไปก็ บ่ทันฝันได้อีก2มื้อมาเลยมาฝันนี่ล่ะ
9559 อย่างแหละเลขเราก็ดิ
เออ
ออกลาวสองมื้อแล้วบ้านเลขที่95ซื่อๆบ่
95ซื่อๆหมู่3
มันหมู่หยังมา 95
9559
อืม
95หมู่3แต่เก่าคันฝันว่าบ้านหลังใดเป็นงานมันออกบ่แม่นบ่แม่ดูฝัน
อืม
งวดว่าหันเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้มัน 93มันตีลังกาเป็น 63 36
เอาก็ฝันว่า ฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้แล้วก็ฝันว่าผีบ้ามาขอมั่งเฮียนหลังนั้นมันก็ออกลาวซึ่ง09ซึ่ง60เด้ออกพ.ศ.เกิดแม่ได้งวด
อืม
จ้า
เออมันก็ออกน้ำก้นจังซั่นน่ะ
บ่หนูว่างวดว่าหันแม่ฝันว่าหลานสิแต่งงานอยู่จะแต่งอยู่หลังนี้บ้านเลขที่ 93 มันเลยออก63
เออแต่ว่ามันบ่ เอาค่าดองน้ำเขานี่ล่ะมันเลยบ่ได้เงิน
บัดนี้งวดนี้ฝันเกี่ยวเรือนแม่จ้อยเรือนแม่จ้อยมัน95มันสิบ่ออก65บ่
เออ ยังว่านั่นล่ะ
เพราะว่าแม่ฝันเกี่ยวหลังนี้มัน
เออมันอาจสิเป็นเด้เนาะ
93แหม
ตีลังกาก็ได้กันก็ได้
93 มันเลยตีลังกาเป็น6336แหม
อืออาจสิแม่นอาจสิ65ก็ได้เด้
งวดนี้บัดฝันเกี่ยวเรือนแม่จ้อยเป็นงานบ้านเลขที่95มันสิบ่ตีลังกาเป็น65
อืม อืม ฝันว่าเป็นงานเพิ่นกับพ่อใหญ่สายก็ไปนำไปสองคนล่ะ
กัน
เขาเพิ่นเอาอั่นขนมจีนมาให้มีขาไก่ขาหนึ่งติดมาถ้วยแล้วเลยว่าให้ข่อยกินก่อนเจ้ายังกินรุ่นข่อยว่าซั่นเอ้าคือมาญาดกินแนวกินบ่อึดก็จ่มให้เพิ่นอยู่ล่ะ
กัน กัน หนูเขียนกันจั่งซี้ได้อยู่เดะเนาะ
อืม อืม
กัน65เนาะ
อันฝากเลขรถนำแหน่ฝันว่ามันเสีย
ฮะ
537นั่น
ในงวดนี้บ่
เออ
ฝันมื้อใดฝันมื้อใดมื้อรถหาย
บัดนี้ ฝันไล่ๆกันนั่นล่ะบัดนี้มันเลยขึ้นเสียมันแล่นขึ้นกกไม้พญาสายเพิ่นไปดึงมันลงมาแหม
อืม
อันรถเสียว่าซั่นไปนำเห็นมันขึ้นกกไม้พญาสายดึงลงมาได้อยู่ รถจังได๋คันนี้ไปขึ้นกกไม้ได้ติ
อืม
เออ
มันก็ขึ้นข้างบนเนาะ
เออ
ป้ายทะเบียนมัน
537นั่นล่ะ มันแล่นขึ้นกกไม้พญาสายดึงลงมาได้
มันมีเลขสามตัวหรือสี่ตัวทะเบียน
สามตัว 537
สามตัว และขึ้นข้างบนก็ออกข้างบนน่ะตัว
อืมมันแล่นขึ้น
63
เออ
537เลขรถ
อืม
ฝันว่ารถหาย
มันแล่นขึ้นกกไม้แต่ว่าพญาสายขึ้นมาได้อยู่
อืม
อืม
มันลงมาก็เป็น3663ตัวบัด
<laughs> ตีเข่าโกงเพิ่น
ตีถ้าเขากูก็ของ
นั่นล่ะรถหายแต่ว่าได้ขึ้นมาอยู่มันนั่งแล่นขึ้นกกไม้แม่เฮาดึงลงมาได้อยู่
ฝันว่าหายแล้วได้คืน
เออมันได้ขึ้นมาอยู่รถน่ะ
เขาเจ้าว่าฝันว่าได้รถฝันว่ารถหายได้คืนมันสิออก คันตัดมันก็สิ ตัดได้37 35เด้เนาะ เนาะแป้ง ทะเบียนรถเพิ่นแม่แป้ง
มันเราวิ่งขึ้นข้างบนหนูคิดว่ามันอยู่ข้างบนไปแล้ว
53 57แล้วก็37เลขรถเพิ่น
คันมักก็มักเลขอันนั่นล่ะเลขบ้านนี้จ้อยล่ะ95
อ๋อแม่มักเลข95
เออเทิงมันตรงกับอันหมู่ตัวมาเอาวันเกิดแม่พอดีแม่59เต็มพอดีเลย
59
อืมมันมาโทมกันเสร็จซั่นดิบ่ได้นัดกันไว้ก็ได้เนาะ
อืมมื้อนี้วันเกิดบ่แม่
วันเกิดครบ59 พอดี
โอ้
ให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานโดนๆให้ได้ 100 ปีเด้
ปีหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้
อ
เอออยู่100 ปีเลยปติโอ้ยก็อยู่ปานนั้นดอกเอ็นมาก็ได้
คัก เออ 100 ปีสิทำกินได้บ่ว่าติแต่แม่ใหญ่ 88
อ้าว หนูเบิ่งข่าวพ่อใหญ่125 ปีเขาบ่เป็นหยัง
เออเบิ่งข่าวแม่ใหญ่นั่นได้ 107 ปียัง ออกกำลังกายได้เสยอยู่ไหม
120 125 ปีหนู
โอ้ย
อืม
เบิ่งอ่ะมันคืออยู่ได้แต่ว่าผู้ชายเด้
ส่วนแม่น้องดาบอกขอเอา 100พี่น้อง 80หน่อยๆก็พอแล้วนะ
เออให้ ยืนๆโลดเนาะได้ส่ำใดก็บุญมาส่ำใดก็อยู่ส่ำนั้นล่ะเนาะ
บ่เอาหลาย
บ่ได้ไล่ไปรับจ้างนี่ล่ะ
<laughs>
เออ
100 ปีก็ได้
เออ
โอ้ยสงสารลูกหลานเลี้ยงนี่แหละ
เออฝันได้ส่ำนั้นล่ะฝันว่าไปกินบุญเฮียนแม่ยายจ้อยนั่นล่ะ
แม่หลุ่ยฝั นว่าเฮียนแม่จอยเป็นงานบุญ
อืมไปเทิงพ่อใหญ่สายนั่นล่ะ
บ้านเลขที่ 95หมู่3แต่ว่านนทิยากันให้กัน65เพราะว่าเพิ่นฝันยามใดมันชอบกลับหัวนะคะแล้วก็ฝั
แต่ว่าไปสุเที่ยบ่เคยไปกับพ่อใหญ่สายได้รอบนี้ไปนำกันนะ
นว่ารถหายรถหายแล้วได้รถขึ้นรถขึ้นต้นไม้นะคะทะเบียนเต็มๆ537ตัดให้53 57 37นะคะ
แต่ว่าเน้นเน้นเน้น95กับ
ฝันดีเนาะ
อืมมัก 95นั่น
เนาะเน้นมัก
ฝันดีหน่อยเนาะ
ล่ะเพราะว่าเป็นบุญเนาะเฮียนเพิ่นเป็นบุญ
จ้า
เป็นงาน
บ้านเลขที่95ฝันว่าเป็นบุญเป็นงานกัน65รถคันนี้ตอนนั้นมันพอสายฝันบ่ก็ฝันว่ามันหาย
เออ
แล้วมันบ่ออก ออกงวดถัดมาเต็มๆเลยบ่ได้ตามจักคน
อืม
หนูจำได้เลยรถมอเตอร์ไซค์คัน
วันนั้นเพิ่นว่ามันหายบ่ได้คืนเด้ อันนี้บ่ได้คืนมาอยู่
จ้า
มันหั้งแล่นขึ้นโคกไม้พุ่นเพิ่นดึงลงมา
อืมนั่นแหละมันขึ้นออกขึ้นข้างบนคือสามตัวเลย
อืมมันแล่นขึ้นถึงโคกไม้งวดก่อนนี่รถหายบ่ได้คืนเด้
537 ออกข้างบน
537ขึ้นต้นไม้ใครตัวมันบ่ขึ้น538เธอคิดดีๆเด้อมันขึ้นต้นไม้
มันขึ้นเทิงต้นไม้บ่ได้รถตะงึดคือหยัง
มันบ่ได้แล่นลงมาแม่นขึ้นต้นไม้
เฮ้ยหนูคิดว่ามันสามตัวบนหมดแล้ว
ถ้าดวงมีมันก็สิออกในหั้นล่ะเนาะ
<laughs> จ้าสามตัวแตกดูนะ
แม่น
อืม
ฝันจำได้ค่ะเนาะแต่ว่าที่สำคัญ9559 ออกสองมื้อแล้วเด้อพี่น้องออกลาว
อืม ฝันว่าเป็นบุญ
ออกลาวสองมื้อแล้วก็ออกไทยได้
บ่แม่นเพิ่นรู้จักว่าสิได้มาเอารอบเดียวเพิ่นเลยฝันต่อเนื่อง
แม่นจ้ะ
จังบ่ได้มาดูเนาะ
เออ
เพราะว่าสงกรานต์หมู่หนูสิบ่ได้มา
อืม
เขาเจ้าเล่นน้ำแล้วก็เปิด
สงกรานต์
มื้อพ่อใหญ่สายลงคลิปน่ะมันบ่ทันได้ฝันน่ะนะ
เพลง
จ้า
จ้า
บัดเมียแล้วจั่งได้มาฝันนำก้นอันนี้เลยล่ะ พ่อใหญ่นี่บ่เคยได้ไปเอาบุญนำแม่จักเที่ยได้คืนนั้นจั่งใดจั่งไปนำกัน
อืม
ไปเฮียนงานเพิ่นบ่เคยไปนำเดะในฝันเพิ่นบ่ไปจักเที่ย มื้อนั้นเพิ่นยังได้ขอไปนำไปกินนำกันแหล้ว
อืมฝันดีให้เนาะฝันเป็นเรื่องเป็นราวจำได้หมดทั้งสองมื้อ
อืม จำได้เบิดแล้วนั่งกินก็นั่งกินนำกันเนาะแต่ว่าเรากินก่อน เราว่ามันเป็นตาแซ่บให้ข้อยกินก่อนเจ้าได้บ่ว่าซั่น ทุเที่ยนี่เพิ่นขอกินก่อนนี่ศูนย์เด้งวดนี้บ่ศูนย์เด้
แต่ว่า เลขอยู่ในนี่เลขรถบ่มักมักเลขบ้านแม่จ้อย
อืมบ้านมักเลขบ้าน
เพิ่นนั่นแค่เพิ่นเน้นแค่95เด้อพี่น้องเลขหลายโตบ่มัก
เพราะว่ามันเป็นบุญเป็นงานเนาะมันก็สิ ดีเด้คือจั่งฝันว่าหลานสาวสิได้แต่งงานอันนี้ฝันว่าได้ไปกินบุญนำเพิ่น
เลขสิหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแม่หลุ่ยเพิ่นสิมัก
อืม
เพิ่นเน้น 95
95 พี่น้องเน้น
อืม
หางเดียวนะคะ
95เด้อพี่น้องเด้อ ก็พิจารณาเบิ่ง
65 กันให้
อันใดมักก็จัดเลยพี่น้อง
มันเป็นคือ 6 36 39บ่
เพื่อมันกลับหัว
แม่นๆ
งั้นติ
งวดว่าหันเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ 93หลานจะแต่งงานอยู่บ้านเลขที่ 93 มันออก 6336นะคะ
อืม รุ่นละเด้3 เหรอ อืม
เฮาก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะเลขสิออกตัวใดเนาะแม่เนาะ
เออ
อ้าวให้ FC โชคดีนะทางของแม่หลุยนะคะขอบคุณหลายๆเด้อที่แม่มาแบ่งปันให้ FC โชคดีนะทางของแม่หลุยนะคะ
อืม ดอกไม้แม่ใหญ่ก็เป็นตาโศกตาโศกออกดอกดีดี
อยู่เฮียนหนูก็ออก
อืม
ต้นรวยบ่เลิกออกเต็มอยู่แต่ว่าบ่ทันรวยจักเที่ย
อืม ยังว่าดอกไม้แม่ใหญ่ก็หมานคัก
เฮียนหนูนะ ยายเพิ่นฝันว่าเป็นโตเพิ่นว่าฝันเห็นแต่ผีหลอก